The Master Coach Academy อยู่ที่ลับสุดยอด เราจะคุมเกมชีวิตอย่างไร บทนำ ตั๋วที่มองไม่เห็นแต่เปลี่ยนทุกอย่างได้ ในสนามชีวิตที่ทุกคนต่างแข่งขัน แสวงหาและพยายามคุมเกม มนุษย์ส่วนใหญ่เชื่อว่าอนาคตขึ้นอยู่กับโชคชะตา หรือความสามารถในการควบคุมสิ่งภายนอก แต่แท้จริงแล้วเกมชีวิตไม่ได้เล่นอยู่บนกระดานโลก มันอยู่ในจิตที่กำลังรับรู้โลกนั้นอยู่ คำถามว่าเราจะคุมเกมชีวิตได้อย่างไร คือคำถามที่ลึกที่สุดคำหนึ่งของการเดินทางจิตวิญญาณ เพราะมันไม่ได้ถามถึงวิธีเอาชนะโลก แต่ถามถึงวิธีเข้าใจโลกจากระดับที่สูงกว่า ในความจริงอันละเอียดชีวิตคือสนามจำลองแห่งการเรียนรู้ และเราทุกคนก็คือผู้เล่นแห่งสติที่ถูกท้าทายให้ตื่นรู้จากความฝันแห่งการแยกขาด อนาคตไม่ได้ถูกสร้างจากเวลา แต่เกิดจากคุณภาพของจิตที่เรามีอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นสำหรับตั๋วอนาคต ตั๋วสำหรับอนาคตจึงไม่ใช่ของวิเศษภายนอก หากเป็นรหัสผ่านทางจิตที่เปิดประตูให้เรา มากลับมาควบคุมความจริงของชีวิตจากภายใน 1. ตั๋วแห่งสภาวะรู้ awareness นี่คือบัตรผ่านด่านแรกของผู้เล่นในเกมชีวิต เพราะหากไม่มีความสภาวะรู้ เราจะถูกกระแสอารมณ์ความคิดและความกลัวกลืนกินอยู่ตลอดเวลา การมีสภาวะรู้คือการยืนอยู่เหนือความคิด มองเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องเป็นอารมณ์นั้น เหมือนดูภาพยนตร์โดยไม่หลงคิดว่าตนคือตัวละคร เมื่อจิตรู้ตื่นขึ้นมา ก่อนที่อารมณ์จะเข้าไปควบคุม เราจะเริ่มเห็นเส้นบางๆ ระหว่างชีวิตที่ถูกเล่นกับชีวิตที่เลือกที่จะเล่น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการคุมเกมอย่างแท้จริง ผู้ตื่น รู้ไม่ใช่ผู้ควบคุมโลก แต่คือผู้เข้าใจว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างถูกต้องอยู่แล้ว 2. ตั๋วแห่งเจตนาอันบริสุทธิ์ สภาวะรู้ทำให้เรามองเห็นแต่เจตนาคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เราเลือกทาง เจตนาเปรียบเสมือนพลังแม่เหล็กแห่งจักรวาลที่ดึงดูดเหตุการณ์และผู้คนให้สอดคล้องกับคลื่นพลังของจิตเรา เจตนาที่ขุ่นมัวด้วยความกลัวจะสร้างโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เราหวาดกลัว แต่เจตนาที่บริสุทธิ์ด้วยความรักและการเข้าใจจะสร้างโลกที่งดงามและสอดคล้องกับความจริงที่สุด เมื่อสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูดและสิ่งที่เราทำสอดประสานกับเจตนาเดียวกัน เราจะกลายเป็นแรงสร้างที่ทรงพลังเหนือกว่าความบังเอิญใดๆ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำอธิษฐานของเราหากแต่ตอบสนองต่อคลื่นความถี่ของสิ่งที่เราเป็นในขณะภาวนา 3. ตั๋วแห่งการยอมจำนน ต่อสิ่งสูงสุด นี่คือชั้นสูงสุดของการควบคุมเกม เพราะเมื่อเราจะยอมจำนนต่อกระแสแห่งสัจธรรม เราจะไม่ต้องต่อสู้เพื่อควบคุมอีกต่อไป การยอมจำนนในที่นี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไว้ใจในความฉลาดของจักรวาล คือการรู้ว่าเบื้องหลังความวุ่นวายของชีวิตมีมือแห่งพระเจ้าหรือพลังแห่งสติปัญญาสูงสุดที่กำลัง จัดเรียงทุกอย่างให้ตรงตามจังหวะแห่งการเรียนรู้ของเรา ผู้ที่ยอมจำนนต่อสิ่งสูงสุดไม่ถูกกลืนในเกมอีกต่อไป เพราะเขาได้กลายเป็นผู้ออกแบบเกมจากภายใน เมื่อข้าวางตนในจังหวะเดียวกับพระเจ้าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป แต่คือบทเรียนแห่งความรัก สรุปผู้ถือสามตั๋ว คือ ผู้เล่นที่ตื่นในสนามฝัน ตั๋วทั้ง3 1 สภาวะรู้ 2 เจตนาอันบริสุทธิ์ 3 การยอมจำนนต่อสิ่งสูงสุดเปรียบเสมือน 3 ประตูของการตื่นรู้ในแต่ละระดับของจิต ประตูแรกทำให้เราตื่นจากภาพลวง ประตูที่ 2ทำให้เราสร้างความจริงใหม่ และประตูที่ 3 ประตูสุดท้ายทำให้เราหลอมรวมกับความจริงอันสูงสุด เมื่อทั้ง 3 ใบถูกรวมไว้ในมือเดียวกันผู้ถือก็ไม่เพียงคุมเกมได้ แต่จะกลายเป็นตัวเกมเอง เป็นการเล่นอันศักดิ์สิทธิ์ของสรรพสิ่ง และจักรวาล ปรึกษาส่วนตัว #สัจธรรมเพ็ญสุข Line @mastercoach หมายเลขโทรศัพท์ 0923615346